ขอแล้วก็ต้องแต่งเนาะค่ะ
อ่ะ อาจารย์นะครับอ่ะจบจากขอแล้วว่าแต่งแล้วอีกหนึ่งผลงานก่อนอ่าเพลงนะครับอ่าทำบาปบ่ลงอ่ะมาเลยเอาโอเคมา
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไปแนบขะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา ต่ำน้อยวาสนา ต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราเคยหาเขาข้างเดียว เดี๋ยวเบื้องหน้าของโตในแหวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มาหา มาก็แล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเฝ้าแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด็บผู้ชาย ชายเจ้าจึงขี้โกง มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่